ตอนนี้เราก็กำลังจะไป สวนยายเภาแคมปิ้งนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะหนีความวุ่นวายของเมืองไปหาที่แคมปิ้งสงบสงบชมวิวธรรมชาติเล่นน้ำกันครับ เดินทางมาไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เพราะที่นี่คือจังหวัดนครนายกกับสวนยายเภาแคมปิ้งนั่นเองครับ สวนยายเภาแคมปิ้งนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมน้ำที่ปล่อยลงมาจากเขื่อนขุนด่านนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีพื้นที่ให้จอดรถอย่างกว้างขวางนะครับ สามารถรองรับคนที่มากางเต็นท์ได้เยอะมากเลยครับ มาถึงนะครับเราก็เจอบ้านหลังนี้นะครับ เขียนว่าสวนยายเภานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปติดต่อด้านในกันนะครับ ลานกางเต็นท์แห่งนี้นะครับ คิดค่าบริการหัวละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แถมสัตว์เลี้ยงเข้าฟรีอีกด้วย นี่ครับก็จะมีร้านขายของนะครับ หาซื้อได้ทุกอย่างราคาถูกมากๆครับ ด้านหน้าก็จะมีจุดบริการรถเข็นนะครับ ที่ใช้เข็นของสัมภาระต่างๆ ไปยังจุดพื้นที่กางเต็นท์ของเรานะครับ นี่ครับลานกางเต็นท์ของเขาใหญ่และกว้างขวางมากๆเลยครับ จุดนี้ก็จะมีพื้นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าม้านั่งนะครับ หรือม้ากระดกนะครับ เดินออกมาข้างๆเราก็จะเจอริมน้ำแบบนี้นะครับ ถือว่าวิวและบรรยากาศดีมาก นี่ครับ คนมาเล่นน้ำเยอะมากๆนะครับ ในวันนี้มีล่องแก่งด้วยนะครับ หากใครอยากมาพักผ่อนสงบๆนะครับ หรือห่างไกลจากเสียงดังจากคนเล่นน้ำนะครับ เราก็มีพื้นที่บริเวณสวนตรงนี้ให้บริการกางเต็นท์ด้วย พื้นที่ก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้บริการแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะร้อนนะครับ สามารถเอาแอร์เคลื่อนที่หรือพัดลมมาใช้ได้เลยนะครับ
คนมากางเต็นท์จะมองเรื่องความสะอาดของห้องน้ำนะครับ ที่นี่ก็มีพนักงานทำความสะอาดนะครับ ดูแลให้ตลอดเลยนะครับ มีจุดสำหรับล้างภาชนะด้วยนะครับผม
นี่ก็เป็นตัวอย่างของห้องน้ำนะครับ มีที่ล้างมือแปรงฟันล้างหน้านะครับ มีชักโครก มีฝักบัวนะครับ บางห้องก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ภายนอกก็จะมีบริเวณสำหรับการล้างจานนะครับ สำหรับใครที่มาทำอาหารทานนั่นเองครับ เดินมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับผม ซึ่งจะอยู่ใกล้กับริมน้ำเลยนะ บริเวณนี้ห้ามกางเต็นท์นะครับ คนก็จะมาเที่ยวเล่นนี่นะครับผม เล่นน้ำกันสนุกสนานเลยทีเดียวครับ
ผมว่าสวนยายเภาอะดีนะครับ มันมีพื้นที่ส่วนกลางอ่ะ เออ คือเราไม่ได้มากางเต็นท์บริเวณเนี้ยให้ให้มันบังใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็นที่ที่คนมาเล่นน้ำมาทำกิจกรรมเนี่ยมานั่งทานอาหาร แล้วก็มีแบบมีมีโต๊ะให้มานั่งกินอาหารอะไรกันอย่างเงี้ย เออ happy ดีครับ
บรรยากาศที่นี่สดชื่นจริงๆนะครับ ดูจากเจ้าตัวเล็กของผมนะครับ โอ้โห วิ่งไม่ยอมพักเลยทีเดียวนะ แฮปปี้มากๆครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากางเต็นท์ของเราแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็จองเป็นล็อกริมน้ำแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็เท่ากับล็อกอื่นเลยนะครับ ไม่ได้มีแพงกว่าหรือถูกกว่าแต่อย่างใดนะครับ เลือกบริเวณนี้เราก็จะนอนฟังเสียงน้ำไหลนะครับผม แล้วก็น่าจะไม่ร้อนมากนะครับ สำหรับพื้นที่บริเวณใกล้แหล่งน้ำนะครับ กางเต็นท์ไปสักพักก็จะรู้สึกเหนื่อยและหมดแรงนะครับ ตอนนี้คือหิวมากๆนะครับ ก็สั่งอาหารจากสวนยายเภาได้เลยนะครับ มีเมนูอาหารตามสั่งหลากหลายเลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย ได้มาเป็นข้าวกล่องแบบนี้ครับ พักเอาแรงก่อนมาเตรียมของต่อไปกันดีกว่าครับ หากใครมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็จะมีบริการล่องแก่งนะครับ ซึ่งก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ตามจำนวนคนนะครับ เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทได้นะครับ จะมีรถมารับไปส่งถึงลานกิจกรรมเลยนะครับ เล่นน้ำอยู่นะครับ ก็จะมีฝูงวัวของชาวบ้านเดินผ่านนะครับ บอกคำเดียววงแตกครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ คนเล่นน้ำจะเยอะมากกว่าตอนกลางวันนะครับ โอ้โห น้ำคือเย็นสบายมาก แล้วก็ไม่ลึกนะครับ พาเด็กๆมาเล่นได้สบายมากครับ
นี่ก็ช่วงเย็นนะครับ คือคนมาเล่นน้ำเยอะมาก คือจุดนี้เป็นจุดให้เล่นน้ำแล้วมันไม่ลึก คือทั้งล่องแก่งอะไรเงี้ยเออพอตอนกลางวันมันร้อนเนาะ พอตอนเย็นคือคนเยอะเยอะจริง เต็มไปหมดเลย คือคือจุดเนี้ยสนุก เป็นลานกางเต็นท์ที่มีอะไรให้ทำอ่ะเออเล่นน้ำก็ได้คือน้ำเย็นมากน้ำปล่อยออกมาจากเขื่อน แต่ต้องดูวันและเวลาน้ำปล่อยจากเขื่อนนะบางวันก็น้ำไม่เยอะมากบางวันก็น้ำเยอะนะครับ นี่ก็เป็นโซนเต็นท์ของพวกเรานะครับ ซึ่งเห็นว่าเขาจะแบ่งเป็นล็อกอ่ะเนี่ยเป็นล็อกล็อกใครล็อกมันนะครับผม ซึ่งเราก็จองหนึ่งล็อกตัวเนี้ยคือลานใหญ่มาก ตัวลานน่าจะประมาณ กี่เมตรได้เหรอ ประมาณหกคูณหกเมตรได้อยู่ครับ นี่ก็อุปกรณ์ในเต็นท์เรานะครับผม
เล่นน้ำเหนื่อยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำข้าวเย็นกินนะครับ ตอนนี้ก็มาหาซื้อของเพิ่มเติมจากในช็อปนะครับ บอกเลยว่าของเยอะมากและราคาก็ถูกมากด้วยนะครับ มื้อเย็นเราเล็งเป็นมาม่าหมูสับนะครับผม ตอนนี้หมาม่าของผมก็ง่วงนอนนะครับ เหนื่อยล้าวิ่งเล่นกันมาทั้งวันนะครับผม
มาม่า ใช้
ตอนนี้ก็ตกดึกแล้วนะครับผม ลานกางเต็นท์ก็ค่อนข้างมืดเลยนะครับ มีไฟเป็นจุดๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟจากเต็นท์ที่เราเตรียมกันมาเองเป็นแหล่งให้แสงสว่างเป็นหลักนะครับ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม บรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่นมาก ฟังเสียงน้ำไหลริมธารนะฮะ แล้วก็แต่ละเต็นท์ ก็เริ่มตื่นนอนกันละ เริ่มทำกับข้าว แคมปิ้ง
เช้าๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเงียบสงบมากนะครับนี่หมาๆของผมก็มานั่งเล่นบนพื้นหญ้านะครับถือว่าที่นี่เป็น pet friendly มากๆนะครับแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของจะต้องดูแลนะครับทั้งเรื่องของอุจจาระต่างๆนะครับก็ต้องหาถุงมาเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วแล้วก็ถึงเวลาทำกับข้าวเช้าของเรานะครับหนีไม่พ้นข้าวไข่เจียวนะครับผม ง่ายๆแต่อร่อยนะครับ แล้วพวกผมก็ไปสั่งต้มยำปลาคังกับซื้อข้าวสวยร้อนๆนะครับจากทางร้านค้ามานะครับถือว่าง่ายสะดวกมากๆนะครับสำหรับการมาแคมปิ้งแห่งนี้นะฮะ
สิ้นสุดการแคมปิ้งนะครับผมก็ happy ครับ กลับไปทำงานกันต่อครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ที่ต้องไปด้วยนะครับ